สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ก้อง ห้วยไร่ฟาดเลือกตั้งไปทำไม แล้วจะรู้พลังวัยรุ่นเป็นยังไง เป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องการเมืองสำหรับก้อง ห้วยไร่ ที่ล่าสุดออกมาประกาศว่าจะใส่เสื้อสีส้มไปขึ้นคอนเสิร์ตเย็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม แม้จากนั้นจะทราบว่าผลการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกล แพ้โหวตด้วยคะแนนเสียง สามร้อยยี่สิบสี่ ไม่ถึงเกณฑ์ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ทำให้ไม่ได้รับเลือกเป็นนายกในการโหวตรอบแรก แต่ยังคงใส่เสื้อสีส้มขึ้นคอนเสิร์ต โดยมีคนถ่ายคลิป ติ๊กต็อก ขณะที่ก้อง ห้วยไร่พูดในคอนเสิร์ตด้วย ซึ่งก้องได้พูดถึงความรู้สึกหลังจากทราบผลโหวตนายก ไว้อย่างร้อนแรง โดยก้องระบุตอนหนึ่งว่า บ้านเมืองคนอื่นเขา นายกจะบริหารประเทศไปแล้วไทยได้ แต่พวกเรายังอยู่กับที่แล้วเป็นอะไร แพ้คือแพ้ จะหาเหตุผลทำไม หลายคนต้องเดินทางจากต่างจังหวัด เดินทางจากต่างประเทศเพื่อมาเลือกตั้ง เงินก็เสียกันเป็นหมื่นเป็นแสน ใช้งบประมาณ หกพัน ล้านในการเลือกตั้ง ไม่มีใครจะเหมาะสมเท่ากับเขาแล้ว จะเอาใครเป็นนายกถามหน่อย ถ้าเกิดว่าดีเรายินดี ชีวิตประเทศไทยเราเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องเลือกอีก แต่นี่ยังไม่ได้ทำอะไร มีแต่จะเอาออกอย่างเดียว สู้ไม่ได้เอะอะยุบพรรคยุบพรรค เอะอะคัดออก ไม่ได้เป็นสส ถ้าไม่ได้ก็อยู่กันอีกสี่ปี แล้วเจอกันใหม่ แล้วจะรู้ว่าพลังวัยรุ่นมันเป็นยังไง หลังจากโพสต์คลิปไปไม่นาน มีคนเข้ามาชมกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครั้ง และแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก เช่น คนจริงขอบคุณก้องหลายๆ คนที่เว้าแทนคนไทย คือเว้าถืกคนแท้อ้าย คุณก้องพูดถูก ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ